สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้อันมี อันนี้คือชีวิตในโรงแรมเนาะค่ะพี่น้องช่วงสถานการณ์โควิด สอนอหย่างแบบนี้ก็บ่มีเนาะค่ะเพราะว่า สถานการณ์โควิดบ่มีหยังให้พออย่างเนาะค่ะ ทุกอย่างต้องเป็นพลาสติกหมดเนาะค่ะ ตรงนี้ อันปอกมือเดียวบ่ได้ นี่ ข้าวหมูกรอบเนาะค่ะ ข้าวหมูกรอบบ่เอิ้นข้าวหมูแดงนั่นแหละ พอดีอันจับกล่องมือหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องมาเดี๋ยวมากินข้าวนำกันนะคะ พี่น้อง ไข่ย่างมะตูม อันนี้ก็น้ำราดมันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันสั่งมาอีกจานหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ต้มจืดเต้าหู้ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวมากินนำกันเนาะค่ะเดี๋ยวอันสิ ชีวิตโรงแรมเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตอยู่โรงแรมช่วงสถานการณ์โควิด ทุกอย่างเป็นพลาสติกหมดเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอันขอลาดลาดซอสกันนะคะ หามุมตั้งกล้องเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> มาค่ะมามากินข้าวนำกัน อ้าย แม่น อีกบ่จักมื้อก็สิกลับแล้วเนาะค่ะเนาะ อดเอาก่อน ต้องสั่งอาหารมากินหรือว่าซื้อมากินในห้องตลอดเวลาเนาะค่ะพี่น้อง กินข้างนอกบ่ได้เลยเนาะค่ะ ช่วงนี้ล็อกดาวน์สิบสี่มื้ออีกนำอีกเนาะค่ะพี่น้อง นี่ราดซอสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ล็อกดาวน์สิบสี่มื้อ มื้อวานนี่อันไปย่างอันนั้นอันไปจอบเบิ่งอันนั้นเนาะค่ะ อันเพิ่นลืมว่าเขาล็อกดาวน์ จอบเบิ่งอันอิหยังก็ ห้างนั้นเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นเดอะมอลล์ เดอะมอลล์งามวงศ์วานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขออนุญาตเว้าบ่เห็นหน้าเนาะค่ะพี่น้อง อันไปจอบเบิ่งเด้อเดอะมอลล์งามวงศ์วานไหมค่ะพี่น้อง ปิดหมด เปิดอยู่อันเดียวคืออันนั้นศูนย์อาหารเนาะค่ะ หม้องขายอาหารศูนย์อาหาร นอกนั้นคือปิดหมดเนาะค่ะพี่น้อง สงสารคนไทยคักเลยเนาะค่ะช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สู้ๆไปนำกันเด้อค่ะเนาะพี่น้อง ไทยซอยไทยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องต้มอันนั้นต้มจืด กระจุงใหญ่คักใหญ่แน่ อันว่ากินบ่หมดดอก คือว่าอันอยากกินน้ำซดน้ำร้อนๆเนาะ อันคือสิได้กิน บัดดึกๆนำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ซดน้ำร้อนๆ ชีวิต อยู่โรงแรมช่วงสถานการณ์โควิทพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ ไคอยู่เฮ็ดธุระแล้วแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันแล้วหมดอยู่เนาะค่ะ ต้องท่าไปตรวจโควิดอีกเนาะค่ะ อีกรอบอีกเทื่อหนึ่ง ก่อนหมายถึงว่าก่อนบินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องต้มจืดก็บักหลายหนึ่งต้มจืดเต้าหู้ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อย่างตะขาบ หาย่างมัดก่อน ย่างไปใส่หมดเนาะบัดนี้ นี่แหละคันอันบ่ออกไปซื้อของ ซื้อกับข้าวอยู่เซเว่นอยู่ว่าแถวที่เขาขาย อันก็สั่ง GrabFood ซุมื้อจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนาะ มา นี่ ข้าวหมูแดงมีไข่อันนั้นยางมะตูมนำแล้วก็ ต้มจืดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเด้อมากินนำกัน มึงลองซิมมึงก่อนแซ่บบ่อันดับแรก อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม เดี๋ยวสิไปสันดาบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหน้าตา ตาแซ่บตาแซ่บ พ้อกันพ้อกันพี่น้องเดี๋ยวอันไปกินข้าวกันเนาะค่ะเนาะ พ้อกันค่ะ